วัสดุอุปกรณ์นะคะ สีไม้ค่ะ กระดาษทิชชู่ กาว และใบงานกิจกรรมค่ะ เริ่มจากเด็กๆนะคะนำกระดาษทิชชู่มา ฉีกขยำขยำขยำ จุ่มกาวนะคะ และเด็กๆแปะลงไปบนดอกมะลิเลยนะคะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะคะ เด็กๆสามารถลอกกระดาษให้บางแบบนี้นะคะ จากนั้นทากาวให้ทั่วดอกมะลิ ในใบงานที่คุณครูลูกหยีเตรียมไว้ให้นะคะ ทาให้ทั่วเลย จากนั้นเด็กๆค่อยขยำกระดาษนะคะ และติดลงไปในดอกมะลิให้เต็ม และให้สวยงามเลยนะคะทำให้ครบทุกๆดอกเลยนะ ค่อยๆทำนะคะ ไม่ต้องรีบนะคะ ดอกมะลินะคะเป็นตัวแทนของสัญลักษณ์วันแม่นะคะ เพราะดอกมะลิเนี่ยเป็นสีขาว แทนความบริสุทธิ์ เหมือนความรักที่คุณแม่มอบให้กับเด็กๆ ซึ่งเป็นความรักที่บริสุทธิ์นะคะ ไม่หวังสิ่งอื่นตอบแทนเลย จากนั้นนะคะ ให้เด็กๆระบายสีก้านของดอกมะลิ และใบของดอกมะลินะคะ ด้วยสีเขียวให้สวยงามเลยนะคะ ค่อยๆระบายนะคะ อย่าให้สีออกนอกเส้นนะ